ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มขึ้นมาหา ตามตัวเลขแนวทางน้ำปู38พี่น้อง ปู38งวดที่ผ่านมาก็เข้าอยู่ได้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสถิติอันเก่าพ่อแต้มบ่ได้ขึ้นมานำมื้อนี้ มาโดยบังเอิญ นะครับ ปูก็สิอยู่อยู่ติ เงียบแล้วกังเว้นพี่น้องเลย เงียบมิดซีดี เราจะเอิ้นหาปูกัน กุดปูนะพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ ครับการนมัสการครับปู
เจริญพร
ครับ <laughs> มาตามต่ออีกปู
โหมาหกอยู่บัน
ฮะ
มาหกบัน ตัวเดียวหกบันหันศูนย์
ว้า โอ้ ล่างมันบ่ปู
แม่นแหละหลัง บันหันศูนย์ยังมาใช้เก้าศูนย์
วันนี้หกตัวเดียว
หกใช้หาแล้วบัด หกห้าห้า นี่ดิไม่ใช่ตัวนี้นี่ดิ ห้านี่ไม่ใช่หาตัวนี้ นี่มานี่ดิ
1480
480บัดนี้
935
ตัวนี้ก็มัน90นี่ไม่ใช่หกตัวนี้
อืม
ศูนย์
ครับ
ศูนย์ นี่จะมาหันใส่90
ครับ
นี่ตัวนี้ก็90 90นะก็ดีคือ90
ขออนุญาตนะปู ยังมีมัด อ๋อเกือบขึ้นเตียง
โอ้โห นี่ใส่หก
หกตัวเดียวที่ปู
หกห้า หัวนี่หกห้ากลับไว้น้ำแม่ละบัดมันคือเครียดเห็นแล้ว
ครับ
6590มาเอาศูนย์กับเก้าเก้าศูนย์ นี่ใส่หาตัวเดียว นี่ 90นี่เมื่อหันนี่แล้วก็จะได้ชื่อนี่เด้
สี่
ครับผม
90
คักบ่คักติ
ตัวนี้ก็มาศูนย์
ครับ
90
อันนี้สี่กับห้า
นี่สี่กับห้าเอาใส่ไปใส่หกรถ
เดี๋ยวนะปู FC ผมบ่ทันเห็นอยู่
นี่พี่น้องเพีย
ใส่ปู 90
นี่เด้
โอ้ตัวเดียวเลยน่ะ
นี่แหละ90นี่ปูไปใส่ตัวนี้มาศูนย์เนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็90นี่บ่ถือตัวนี้ก็มาศูนย์เนาะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าเลขครบบนปูน่ะปูเน้นให้ผมก็คือเลข3ตัวเดียว
เพราะว่า
โอ้ย
ภาษา สามตัวเดียวกับโบ้ไป นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ
วิ่งหกเลยเนาะปูเนาะ
วิ่งหกเด้อวิ่งหกเด้อ
ครับ
ไม่ใช่หาใช่นี่ก็ได้ล่างอย่างเดียวหกหกอย่างเดียว
ล่าง
นี่ไม่ใช่หาตัวนี้เลย
วิ่งหกนี่
ห้าหกสิปู
วิ่งหกบนล่างบ่ปู
ห้าหกหกหากับพ่อ
โอ้ห้าหกหกห้าพ่อ เขียนไว้นะ
เอาเท่านั้นไม่จะแปลหลาย
ครับ วิ่งหกเนาะปู
วิ่งหกนี่ บ่เผ็ดจะเพียดอกเนี่ย
ครับ
นี่
อืม
ศูนย์นี่เห็นบ่นี่
ครับ
หนึ่งหนึ่งก็ออก61เห็นบ่
ครับ
9 8 9 8นี่85เห็นบ่
ครับ
โอ้แน่นอนเนาะเลขปูเนาะ
อืม
เลขวิ่งปูนี่
โอ้คันบ่มีนี่ก็บ่ถูกเลยนี่
ครับ
คันบ่มีหกนะปู
แน่นอน
ไอ้บางมันโอ้ยว่ามันซ้ำเอาแล้วที่90
ออก09ติ
ออกศูนย์เก้า โอ้ยสองเปลี่ยนหวดเจ็ดเก้ากันเด้เจ็ดเก้ากันปูเอา
เอ้ยวัด วัดเอาแล้วล่ะติ
โอ้ พันเอาแล้ว
รัฐบาลไทยปูบนล่างวิ่งหยังกับเมื่อกี้นี่
ฮะ
บ่เอานี่ล่างก่อน
บนล่างก่อนดิ
เออ
โอ้ล่างก่อน
อ๋อล่าง
ล่างวิ่งหก
หกเด้อหกตัวเดียวนะ
หกห้าห้าหกตัวเดียวบ่ปู
เออนี่ละตัวนักมัน มักใช่เกิด
บ่เป็นเก้าบ่ปู
อืม
มันมีเก้ามีสามมีห้าแม่นบ่อยู่หั่น
เออนี่ละไปหกเก้าก็ได้แล้วแต่เอาแต่
นั่น
โอ้ไม่ถึงตัว
ผู้มัก ผู้ให้หกตัวเดียวนี่ไปนี่
เออ
อืม
หกตัวเดียว
หกตัวเดียวล่าง
เอา69 65ซะ
เออนี่แหละนี่มาใช้
เอา 69
กันไว้นำเนาะปูเนาะ
ทุ่มนี่รถ เออนี่มาใช้ทุ่มนี่แหละถือรถเนี่ย
ครับ
เบิ่งเอาเด้อเบิ่งคักเด้อนี่สองตัวก็มาตัวนี่ก็นี่
ครับ
ลังเทียบเอาน้ำกันเด้อนี่เด้อเดี๋ยว
โอ้มีสองตัวมาตัว
เห็นบ่ นี่สองตัวมาตัว
64 65บ่ปูเนาะ
เออนี่บ่หันบางนี่9กับ0เนาะ
มานำกัน
ปูว่าซุ่มนี่มาจนมาศูนย์คือกันบ่ต้อง90มัน
<laughs>
เข้าชน
มันบ่ถึง
อืม
นี่เอามาใส่หาตัวนี้เด้อ
ครับ
สิมา6 5 6 4ก็ได้เด้อนี่เด้อ
เออ65 64
มาตัวเออนี่
แม่น
6 5 6 4ไม่ถึงล่างหรอผมเนี่ย
เออล่าง
ล่าง
5 6 4
เว้าขึ้นล่างเด้ บนปูให้572นู่นแหละ
572แล้วล่ะติ
572บน572นะ
72
มันอยู่เตียงนะมัน
572
เลขสามตัว572
หยังเนาะ เต้
เนี่ย
บนน่ะ
572บน
572
บน
572
วิ่งตัวใดปูวิ่งบน
ห่วยปูมักเจ็ดนี่ได้
มาเก็ต
5หลักร้อย
วิ่ง7ตัวเดียวเนาะผมเนาะ
5กับ0หลักร้อยมัน572
572
5กับ0นี่คือหลักร้อย
เออ5กับ0หลักร้อย 572
ครับ ครับ
ตัวเดียวแข็งๆเลยบ่ปู
นั่นแล้ว
<laughs>
ไม่
ซ่อนปูหัว
ปูบ่เยอะเอาหลายตัว
ครับ
72ถือดีเลย
โอ้ถือดีเนาะปูซื้อ90ติบ่กลับ
90
<laughs>
เขียนให้ไป90เบิดเดี๋ยวมาผู้มา
ออก09ใส่เนาะปูเนาะ
มั่งกัน ว่า16ปูก็ใช้16ตัวเดียวดิ ออก61โอ้ยมันสิ้นวาสนาเนี่ย
เห็นหงบ่
อืม เห็นอยู่
มีเท่านั้นเรียกปูบ่ได้หรอก
เอาพี่น้องเอาแขนๆเลยงวดนี้ครับผม
โอ้
นั่นแหละมีเท่านั้น
เออปู 38เนาะ
ครับปู38ครับถือว่าล่ะ
572แล้วเนี่ยไม่ถึง
ถืออยู่แต่วันที่บ่มีวันที่
นี่เด้
โอ้หั่นเทิงๆบ่
16ครับ
โอ้กล้องบ่ถึง <laughs> เอาพี่น้องนี่
ไม่ใช่หรอก572
หลักร้อยเด้อครับเด้อ5กับ0
5กับ0หลักร้อย
ครับบนปูฟัน7ตัวเดียวพี่น้อง572ล่างวิ่ง6 65 69 64ปูเนียน56 65
นั่นละเอาท่อนนี้แล้วคู่เดียวนี่พ่อเลย
มานี่กลับนั่นเนาะปูเนาะ
นี่ครับ
ครับ <laughs> อืม
แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง FC ของเบ้าแหลมครับ
มีเท่านั้นแหละ
อืม
มื้อนี้เว้าบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้องเก็บกุกลิ้น
มั่นใจคือเก่านะครับปู
คือเขาเนี่ย
อืม
บ่ผิดหรอกกันหกกัน
ครับงวด
ไปที่หาเอาไปใช้ก็ใช้รวดล่าง
ว่าหันนี่เต็มๆเลยพี่น้องครับ
โอ้ครับ
อย่างเดียว
ปูฟันบนให้เบ้าแหลมเล้ข3ตัวเดียวแล้วก็ล่างนี่ก็ครับเป็น63นะครับขึ้นบนครับ
โอ อืม อืม
งวดว่าหัน
แต่ว่าปูวัน6นี่เอาไปหาสู่ใส่เลย
หาสูตรใช้เลย
ล่าง
ล่างเด้อพี่น้องอยู่เทิงๆเบ้าแหลมเอาบนไว้ทางล่างเอาล่างไว้บน
สูตรอันซุ่มสูตรเต็มมันเขาว่าปูสูตรมาครบบนครบ
บ่ไม่มัน
นั่น บ่
บ่อยากเอา
มาแต่3
อืม
มันจะสามมีแต่สาม
มาแต่ 3 แต่ปูก็
อืม
ตัวเนี่ยสา
เด่นให้3 ตัวเดียว
อืม
มตัวเดียวเลยบน
ตัวเดียวเลยบนน่ะ
ครับ
สายวิ่งสายหลุดนี่5เลยแหละ เต็มๆเลยเนาะ
หาใช้ได้หกแน่นอนได้หกเด้อ
ผม
ครับผม
ล่างอย่างเดียวหก
ใส่กระปูนว่าหันอันให้ร้านเบิ่งตรงๆนะ
ล่างอย่างเดียว6พี่น้อง
ล่าง
เอาเบิ่ง
มุนนี่ก็คืออันคืออันสูตรมุนนี่คือกัน
ปูเราบ่อยเบิ่งแล้วยันพอเตรียมเอาสูตรนำ
นี่เอามาใส่ตัวนี้ 3 4 5เอามาใส่หาอย่างเดียวโลดนี่
เอาไปรีไว้อยู่พี่น้องเอ้ย รถบอกมาวางอยู่ บ่อยฟังอยู่แต่ว่าเอาไปเสี่ยงไว้
อืม
ว่าเฮ็ดคลิปช็อตนะ
อืม
60 นาทีนึง
นั่นได้ไปเอาถามเอาเลขนำอายุนั่ง
ครับเอา ครับปูมั่นใจเด้อพี่น้องเด้องวดนี้6นี่ถ้าบ่มักปูจับคู่ให้
ครับ
หาใส่ออกเยอะนี่
หาใส่เอา
ครับ
อืม อันนี้ปู
ฮะ
โอ้ ครับ
ใส่ปูนมันของหัน
หก
นี่บ่
นี่ปูคือ90
โอ้
90
90โอ้
นี่ตัวนี้ก็นี่ตัวนี้ก็
แกงกล่องน้ำ
ตัวก็ศูนย์มันเข้าศูนย์
ครับผม
ตัวนี้ก็90เข้าศูนย์ตัวนี้
โอ
อื้ ม
ยอันรอบนี้เดี๋ยวปู
นี่รอบนี้ก็นี่ดิ
4 กับ 5
5 กับ 4กับ5ตัวนี้ก็มาใช่นี่3นี่
9 3 5
9 3 5นี่ก็นี่1 2 3
1 ครับ
ออกมาใช่6
โอ้ยเอามาใส่6ที่ปู
อืม
นี่ตัวเด่นมันประมู
ครับ6นี่ที่ปูอืม
<laughs> มันก็ถือคือก็
ถือคือ
โอ
โอ้หันเนาะเด่น้
เก่า
เนาะปู
มาไหม 90นั่นไหม
อืม
สายวิ่งนี่บ่ต้องเฮ็ดหยังเด้อพี่น้องเอาเลขวิ่งปูไปเลย
นี่
อืม
ครับตัวเดียวนะครับ
ตัวเดียวนี่ใช่รวดหกกันนะ
ครับ
ตัวเดียวเข้าทุกงวดครับผมครับ
อืม
มึงดูนี่คิดบ่เนี่ย
พี่น้องเบิ่งดูครับบ่ทันผิดจักงวด
เลขวิ่งไม่เคยหลุด
ครับ
บ่รู้จักเขียน
เนาะปูเนาะ
บ่ทันหลุดจักเทื่อ
อืม ครับ
สุดยอดอีหลีครับ
ใส่เลย
พี่น้องชี่โศกมัน
สายวิ่งอย่าลืมกดติดตาม
นี่
ครับ
เอาไว้กับช่องของบ่าวแหลมพารวยกับพารวย
งวดนั้นผู้ว่าอัน วันคู่มันต้องคือหก
แม่นครับ
มาหนึ่งคักๆออกมา6
ครับ
1เนี่ย
เป็นจังไดติ
อืม
นี่มึงเนี่ย
<laughs>
<laughs>
วันนี้นี่
ครับ
ครับ
หก
หก
เบิ่งคักๆเด้อนี่เด้อ
มันสิเป็นหยังกับหกหกสามบ่ปู่
อืม
ไปนี่นี่แล้วผู้มักใช้ตัวหานี่แหละ
หายติ
มันส้นหาเนาะปูเนาะ
ส่วนหาดิ
โหมชนหา
ส้นหาส้นสาม
นี่ เออนี่นี่ล่ะ
โอ้ 63 65ได้อพี่น้อง
อืม
นี่ล่ะมีเท่านี้เบิ่งเอาเด้อเนี่ย
ครับ บ่แน่เด้
ครับ
บ่ต้องไปเอาตัวอื่นอีก
อตัวเก่าก็เลยครับ
ครับ
<laughs>
นี่บ่ต้องไปเอาตัวอื่นอีก
สุดยอดอีหลี
ครับ เอามาเปิดไม่เด้อ ครับโอ้มั่นใจเนาะปูเนาะหมวดนี่ล่างวิ่งหกตัวเดียว
ตัวเดียวหก
ครับ
หาไปใช้เอาไปที่หาไปใช้
ครับผม อ่า ครับขอบคุณปูหลายๆด้วยครับเด้อ
อันรอบนี้เดี๋ยวปู
รอบนี้ก็นี่ดิ
เรื่องเซียนอดีตคือเป็นจั่งซี้เนาะบัดนี้
โอ้ย
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ
นี่เด้อนี่เด้อนี่สองตัวนี่เด้อ
16 กุมภาพันธ์นะครับเด้อ
สองตัวมาตัว
ครับ
นั่นเทียบออกน้ำกันเด้อนี่นะ
ครับ
นี่เบิ่งยัง
เอาฟันหาหกหาพี่น้อง
ครับ สถิติของปู่นี่เห็นแล้วนี่บ่ธรรมดาครับพี่น้อง
ครับตามปูนี่นะปูเน้นให้ ส่วนบนก็7ตัวเดียว
เด้อบ่ผิดเด้อ
5 7 2 หลักร้อยหากับ 0 ปูว่า
หลักร้อย 5กับ 0
แม่น
เอาแคปหน้าจอครับพี่น้อง
ครับ
ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ สุกๆมันๆกัน เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม